ไทโขงมื้อนี้ครับ ยังอยู่ทางวัดถ้ำฮ้าน บ้านดอนขนุน ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคายครับ เขตติดต่อกับอำเภอศรีเชียงใหม่ เขตติดต่อกับอำเภอสังคม นี่คือม้าหินอ่อนของแท้ครับ ม้าหินอ่อนนี่ครับนี่ ของแท้ๆ บ่แม่นของปลอมครับ ของแท้ๆ ครับ ม้าหินอ่อน นี่ชุดที่ 1 ครับ นี่ม้าหินอ่อน รอบอุโบสถวัดถ้ำฮ้าน รอบอุโบสถวัดถ้ำฮ้านครับ ม้าหินอ่อน โอ้ เบิ่งพร้อมกันพี่น้องเอ้ย ม้าหินอ่อนอยู่นี่เบิด ความสวยความงาม ความใหญ่ความหนัก ห้ามยกเล่นนะครับ ห้ามยกเล่น นี่ห้ามยกเล่น ม้าหินอ่อน ห้ามยกเล่นครับ งามส่ำใดพี่น้องอยู่นี่เบิด ม้าหินอ่อนในประเทศไทย โอ้โหครับ ป๊าดโธ่ อย่ามายกเล่นเด้อพี่น้องเอ้ย อย่ามาเคลื่อนย้ายเด้อ ห้ามยกเล่น คุณ สีสันสวยงามมาก โอ้โหครับ แปลกหูแปลกตา นี่ให้พี่น้องได้เห็นคักๆ กันโลด ม้าหินอ่อน รอบอุโบสถวัดถ้ำฮ้านครับ นี่ ใหญ่คัก นุ่มบ่ครับ จับเบิ่ง แก่นครับ แก่นคักแก่นแน่ ของแท้ครับ ของแท้ ม้าหินอ่อนของแท้ๆ ครับ อยู่วัดถ้ำฮ้าน อยู่นี่เบิด บุญบารมีของท่านพระอาจารย์พวงครับ ลูกศิษย์ลูกหา หามาให้เบิด ป๊าดโธ่ มาโพดมาเหลือเลย มีแต่ชุดงามๆ ครับ ชุดงามๆ ชุดคักๆ เบิ่งคักๆ พี่น้อง เบิ่งคักๆ ให้พี่น้องได้เห็น หลายครับบ่ครับ อ้าว ไปเบิ่งนำกันครับ นี่คือม้าหินอ่อนแท้ๆ เลยครับ บ่แม่นม้าหินอ่อนปลอมเลย อยู่นำบ้านเฮานี่เป็นม้าหินอ่อนปลอมครับ อันนี้คือของแท้ ม้าหินอ่อนครับ โต๊ะหินอ่อน ม้าหินอ่อน โต๊ะหินอ่อน ม้าหินอ่อน วัดถ้ำฮ้าน รอบอุโบสถครับ โอ้โหครับ มีคักๆ ชุดหนึ่งนี่ครับ มาถวายเนื่องในงานอายุวัฒนมงคล 65 ปี พระครูธรรมญาณโสภณ พระอาจารย์พวง วัดถ้ำฮ้านครับ ลูกศิษย์ลูกหาเอามาถวายครับ ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ โอ้โห หลายคักพี่น้อง หลายคัก ยาวอาดลาดครับ ย่างจนเมื่อย นี่พี่น้องเบิ่งโลดครับนี่ หลายครับบ่ครับ มีแต่ชุดงามๆ ชุดคักๆ ม้าหินอ่อนของแท้อยู่นี่เบิด ม้าหินอ่อนครับ ของแท้ๆ ครับ รอบอุโบสถวัดถ้ำฮ้านครับ ป๊าดโธ่ ยามมีงานใหญ่ ยามมีบุญใหญ่ นั่งอยู่ม้าหินอ่อนสบาย ยามหนาวนั่งบ่ได้หนาวครับ อาจจะหนาว อันนี้มื้อนี้หน้าฝนครับ ยังมีน้ำขังครับ แต่ว่าฝนบ่ตก ไทโขงก็เลยจัดให้เต็มพิกัดอัตราศึก เห็นนำกันครับ โอ้โหครับ แต่ละชุด แต่ละชุดนี่ โอ้ ยามมีงานมานั่งกินข้าวโรงทานซุมกันอยู่แถวนี้คือสิแซ่บคัก นี่ แขกผู้มาเยี่ยมมายามอาคันตุกะ มาเที่ยววัดถ้ำฮ้านครับ มาเบิ่งม้าหินอ่อนของแท้ๆ ครับ ของแท้ๆ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย เพิ่นยกมาแต่ไสแน่นี่ บ่ยกมาแถวโคราชสระบุรีพุ้นบ่ หรือว่าทางจังหวัดกาญพุ้นนะ สีสันคนละชุดคนละชุด ถ้าเบิ่งฝั่งตรงข้ามพุ้น พี่น้องเหลียวเห็นบ่ครับพุ้น ทางแม่น้ำโขงตรงข้ามพุ้นนะ ทางนครหลวงเวียงจันทน์พร้อม เหลียวเห็นพร้อม อยู่เทิงอุโบสถวัดถ้ำฮ้านครับ เอาต่อ ยังบ่คัก ยังบ่เบิดเด้ครับนี่ นี่ ชุดนี้ก็เบ้าคักหลาย มาทางนี้ครับ นี่เบิ่งชุดม้าหินอ่อนของแท้ๆ ครับ บ่มีนุ่ม บ่มีนวล แข็งเป๊ก 100 ปี 1,000 ปีก็บ่พังบ่เพพี่น้องเอ้ย ห้ามยกเล่น ห้ามยกเล่น ห้ามมายกเล่น แต่ละคนมาเที่ยววัดผาตากเสื้อห้ามยกเล่น โอ้โห งามคักพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ มาโพดมาเหลือแท้บาดนี้ ลวดลายเบิ่งใกล้ๆ ก็นะ ให้พี่น้องได้เห็นใกล้ๆ มันลวดลายมาโพดมาเหลือเลย โอ้โห ครับ หม่องนั่งพุ้น คักบ่พุ้น นั่ง 10 คนก็ยังได้ 12 คนก็ยังดีครับ โอ้โห โคตรเหลือครับ นี่ เบิ่งชุดแต่ละชุด อยู่รอบอุโบสถวัดถ้ำฮ้าน ด้านในกำแพงแก้วครับ ด้านในกำแพงแก้วนี่พี่น้อง ด้านนอกกำแพงแก้วก็ยังมีอีกต่างหาก หลายคัก โอ้โถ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  โอ้โห ครับ ชุดนี้แฮงใหญ่บัดนี้ ป๊าดโถ โอ้โห ยกมาได้ยังไงคนยก โอ้โถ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  อื้อหือ ครับ บ่ตีปิงปองได้พุ้นบ่นี่ โอ้ ตีบ่ได้ครับ มาคารวะ มางานบุญงานการกุศล นั่งซุมแซวกันยามหนาวได้บรรยากาศขนาด อันนี้หน้าฝนครับ น้ำขังบางจุดบางหม่อง โอ้โห ครับ ใหญ่คัก ใหญ่คัก บ่แม่นธรรมดา ไม่ธรรมดา ลูกศิษย์ลูกหาจัดให้ครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านพระอาจารย์พวง พระครูธรรมญาณโสภณ วัดถ้ำฮ้านครับ เล็กๆ ไม่ใหญ่ๆ ทำครับ ท่านพระอาจารย์พวง ด้วยความเคารพศรัทธาครับ ลูกศิษย์ลูกหาไทโขงวันนี้จัดให้ครับ ให้พี่น้องได้ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศ บ่ได้มาเที่ยว บ่ได้มาเบิ่งวัดถ้ำฮ้าน บ้านดอนขนุน ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคายครับ พี่น้องมาเบิ่งนำกัน ป๊าดโธ่ โพดเหลือครับ โต๊ะม้าหินอ่อนของแท้ๆ อยู่นี่เบิด รวมพลอยู่วัดถ้ำฮ้านเบิด อันนี้ด้านนอก ด้านในกำแพงแก้วนี่ครับ มีหลายส่ำนี้ ทั้งสี่ทิศ ทิศเหนือ ทิศใต้ ตะวันออก ตะวันตกครับ รอบโบสถ์วัดถ้ำฮ้านครับ ให้พี่น้องได้เห็นคักๆ กันโลด เบิ่งแล้วสะออน เบิ่งแล้วด้วยความเคารพ ด้วยความพลังศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาครับ จัดมาให้ แต่ละคณะ แต่ละชุด แต่ละคน ป๊าดโธ่ แต่ละครอบครัวครับ นี่คือบุญบารมีของท่านพระอาจารย์พวงครับ มีแต่ชุดงามๆ พี่น้องเลย ให้พี่น้องเบิ่งคักๆ นี่ เบิ่งคักๆ โลด แต่ละชุดเพิ่นจะบอกว่าจังซี่ครับ ให้พี่น้องได้อ่าน ได้เห็นนำกัน นี่ แต่ละชุดเพิ่นจะเขียนไว้ให้เรียบร้อยเบิด งามคักงามแน่ ชุดนี้เพิ่นให้งามไปอีกรูปแบบหนึ่งครับ โอ้โห โพดเหลือ พี่น้องเอ้ย โถ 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 พี่น้องนับแล้วได้จักชุดครับ ได้นับบ่ ไทโขงมื้อนี้นับบ่ไหวครับ นี่เฉพาะในกำแพงแก้วรอบอุโบสถนี่ครับนี่ โอ้โห โถ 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 มาโพดมาเหลือเลย ห้ามยกเล่นครับ ห้ามยกเล่น ทุกชุดห้ามยกเล่น ห้ามยกเล่น วิ่งแข่งขันกันนะครับ ห้ามยก พู้นนะครับ แต่ละชุด แต่ละชุด แต่ละชุดไว้ โอ้โห ครับ เป็นประวัติศาสตร์พี่น้อง เป็นประวัติศาสตร์ใหญ่ครับ ได้เห็นนำกันเบิดทุกชุด อยู่ในกำแพงแก้วรอบอุโบสถวัดถ้ำฮ้านครับ นี่ลายนี้ก็สวย สวยอีกแบบหนึ่งครับ สวยไปคนละแบบ สวยไปคนละแปลน สีสันสวยงามมาก นี่ก็งามอีกแบบหนึ่งคือกันครับ ลวดลาย ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย มาโพดมาเหลือเลยเนาะ โอ้โห นี่ข้างในครับ ข้างใน นี่ชุดทางเข้าครับ ทางเข้า ด้านอีกชุดนี่ก็สวยอีกแบบหนึ่งครับ โอ้โห โถ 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 นี่คือจัดให้เต็มพิกัดให้พี่น้องได้เห็นคักๆ กับรถไทโขงวันนี้ รายงานจากรอบอุโบสถวัดถ้ำฮ้าน บ้านดอนขนุน ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย ไทโขงวันนี้รายงาน ขอบคุณมาก สวัสดีครับ